เรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวพร้อมเสิร์ฟ
น้องไม่กินข้าว
เวียนหัวเดี๋ยวกินนี่
ไม่เทใส่ถ้วยพี่บอย
ไม่เอาอย่างนั้นนะครับกินในเรือ แบบนี้แหละไม่ถือหรอกในเรือเขากินอย่างนี้แหละ ถือไม่มันหนักคนเรือแล้วเขานั่งกินอย่างนี้แหละเนี่ยชีวิตคนเรือ นั่งขัดสมาธิไม่ได้ ถ้าเป็นไต้กงรุ่นก่อนๆเขาไม่ให้นั่งเลยขัดสมาธิ ต้องนั่งอย่างนี้
พี่บอยเอาน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม นะครับมา ฟันดีอิจฉาคนฟันดีเนาะ ก้วมก้วมก้วม
ใครบอกมีฝน ใครบอกฝนจะตก
ไม่รู้สิ คนทางบ้านเขาไม่อยากให้มาดิ นี่ครับชีวิต ง่ายๆ ดูดิต้มยำอ่ะ ปรุงเอาอีกทีนึง ครับ
ขาม่วงอย่างนี้แล้ว
ใช่เขาก็อย่าไปถือหรอก ในเรือเขากินอย่างนี้แหละ มันในเรือมันระดับมันไม่เสมอกันไปตักใส่ชามมาหกหมดเลย ไม่พูดไม่จาแหละ หิวอ่ะ <laughs>
หันข้างไปอะ
พี่ใหญ่เขาก็ไม่หลับไม่นอนด้วยนะแหมอึดจริงๆคนมีเวรมีกรรมก็อย่างนี้เนี่ยถึงเวลานอนก็ไม่ได้นอน <laughs> อร่อยไหมน้องเมย์
เดี๋ยวพาไปแวะนอนข้างคลอง
กูกลับเองดีกว่า ปลอดภัยถึงบ้านนะ
ก็ได้นะ ไม่ขัดนะ
ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
สดๆฮะ
ไม่เอาอะ
ซีฟู้ดมีนี่
หวานหวาน
ปลายังไม่ตายเลย
ซาชิมิหวาน